ท่านก็บอกว่าลูกรักทั้งหลาย คราวนี้พ่อจะต้องจากลูกที่บรรดาท่านพุทธบริษัท ความจริงพ่ออยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่าถึงกำหนดเวลาที่ท่านพ่อบอกไว้ว่า3 ปีต้องไป พวกเราฟังแล้วก็สะท้อนใจบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านเห็นพวกเรานิ่ง ท่านก็นิ่งอดใจไปประเดี๋ยวหนึ่ง จะได้พูดออกมาเบาๆว่าลูกรัก ความเสียใจเรื่องขันธ์ห้าจะพังไม่ควรมีสำหรับลูก ลูกศึกษามาดีแล้วความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้เจ้าแล้วทั้งหมด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งเกินวิสัย ที่พ่อจะสอนเจ้าได้พ่อก็นำไปหาครูบาอาจารย์ที่จะมีความสามารถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาลูกหลานที่ลูกรักที่ปรารถนาพระนิพพานในชาติปัจจุบัน ความจริงเรื่องพระนิพพานนี้นั้นพ่อเข้าใจ แต่ถ้าว่าไม่ใช่วิสัยของพ่อที่จะสอน เพราะว่าพ่อปรารถนาพระโพธิญาณ การจะสอนพวกเจ้าให้เข้าถึงพระนิพพานได้ต้องเป็นพระอรหันต์ แต่ว่าบรรดาพระที่เป็นพระอรหันต์ที่พ่อพาไปนั้นเป็นพระอรหันต์ทุกองค์ พระองค์ไหนเป็นพระปรารถนาพุทธภูมิพระก็แจ้งให้เจ้าทราบแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเจ้าทั้งหลายจงอย่าน้อยใจจงอย่าเสียใจ ที่มีชีวิตอยู่ใกล้พ่อคนละ2 ปี3 ปี4 ปี5 ปีเนี่ยถือว่ามีกำไรมาก และปฏิปทาอันใดที่พ่อเคยแนะนำสั่งสอนเจ้าไว้จงปฏิบัติตาม ขึ้นชื่อว่าอุปสรรค หันมาทางอาตมาเวลานั้นเป็นเวลา2 นาฬิกาเศษก็หลับกันหมด เพราะว่าลิงดำลูกรัก เจ้าจงอย่าหนีคน เจ้าจะต้องสู้อยู่กับคนนี่พ่อรู้ใจเจ้า ว่าเจ้าคิดว่าถ้าเผาพ่อเสร็จเจ้าจะเข้าป่า มันไม่ใช่ว่ากายของเจ้าหรอกลูกลูกมีหนี้มาก บริษัทบริวารของลูกมากคนที่เขาสร้างความดีมีบุญคุณกับเจ้ามีมาก เจ้าจะต้องอยู่ทดแทนบุญคุณเขา เวลาอายุพรรษาครบ20 ปีจงออกจากวัด ถ้าเจ้าอยู่ในวัดจะไม่ได้ดี และจงอย่าลืมว่ากรรมเก่าของเจ้ามีมาก อุปสรรคทุกอย่างมันจะเข้ามาทำลายทุกจุดเมื่อเจ้าสร้างความดี จะเป็นการสร้างว่าความดีโดยวัตถุก็ตาม จะสร้างความดีในส่วนนามธรรมก็ตาม มันย่อมมีอุปสรรค งานก่อสร้างเจ้าต้องทำต่อไป ในความจริงเจ้าจะไม่ทำก็ได้ บุญบารมีส่วนนี้ของเจ้าพอแล้วหรือได้ขัดเกลากิเลสเท่านั้น แต่ว่าเจ้าจะงดเว้นจะไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าบรรดาบริษัทของเจ้าก็ดี บริษัทของโยมเจ้าก็ดียังมีอีกมาก ที่พบเวลานี้มันยังไม่ได้1 ใน 100ในจำนวนที่เหลืออยู่ ทุกคนก็มีความดีเจ้าจงเป็นผู้มีความกตัญญูรู้คุณเขา ในอดีตชาติ เราเคยเป็นกษัตริย์ เราเคยเป็นจักรพรรดิ เราเคยเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่เราเคยเป็นพ่อบ้านพ่อเมือง ก็ตามหรือจะเป็นลูกบ้านก็ตามเราจะเป็นแต่ผู้เดียวไม่ได้ ต้องมีบุคคลเป็นผู้แวดล้อมเป็นผู้สนับสนุนถึงแม้ว่าเราจะเป็นขอทาน เราก็จะอยู่ในโลกคนเดียวไม่ได้ต้องอาศัยคนอื่นเป็นเพื่อผู้เกื้อกูล คนทั้งหลายเหล่านี้แหละลูกต้องถือว่าเขาเป็นผู้มีพระคุณใหญ่ ฉะนั้นเจ้าจงอย่าตัดช่องน้อยเฉพาะตัว นี่พ่อรู้ใจเจ้าว่าพ่อตายแล้วเมื่อไหร่ แต่การศพพ่อเสร็จท่านเจ้าตั้งใจจะเข้าป่า แต่สององค์นี้พ่อไม่ว่านะเป็นสิทธิของเธอ แต่ว่าเธอเข้าป่าเสียได้ก็ดี แต่ถ้าหากว่าจะยังไม่เข้าป่าเมื่ออายุครบ10 พรรษาพอดีเธอต้องเข้าป่า ไม่เช่นนั้นแล้วทั้งพระทั้งฆราวาสจะพากันตกนรกนับไม่ถ้วน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะชนวนแห่ปัญญาสมาบัติของเจ้าเป็นต้นเหตุ ความจริงความรู้แบบนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ แต่ได้ว่าทั้งพระก็ดีก็เณรก็ดีอุบาสกอุบาสิกาก็ดีที่เขาไม่ไว้ใจพระพุทธเจ้ามีอยู่ เห็นว่าคำสอนสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูไร้ความหมาย คนประเภทนี้แหละลูกรัก ที่ความสามารถของเจ้าทั้งหลายจะทำให้เขาตกนรก เธอจงสงสารคนพวกนี้ให้มาก ลิงดำลูกรักเจ้าจะอยู่กับคน นิสัยของเจ้ามีอารมณ์เด็ดเดี่ยว ไม่ง้อใคร คิดไว้เสมอว่าเราคนเดียวเลี้ยงตัวรอด จะตายเมื่อไรก็ไม่ใช่ของแปลกแต่อารมณ์อย่างนี้ลูกรักจงอย่าใช้เลย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเจ้าอยู่ในเกณฑ์จำที่จะต้องสงเคราะห์ใครต่อใครอีกมากมาย จึงตั้งจิตอยู่ในพรหมวิหารสี่ให้เป็นอัปปมัญญา ทั้งนี้ก็หมายความว่าจงมีเมตตาหาประมาณไม่ได้ และเจ้าจงให้อภัยทานแก่บุคคลผู้ทำความผิด ทั้งนี้เพื่อกิจของเจ้าที่ทำต่อไปข้างหน้าถ้ามันล้ำหน้าใครและจะพบกับความอิจฉาริษยาเป็นอย่างหนัก ถ้าอาการอย่างนั้นเกิดขึ้นเจ้าจงคิดถึงองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าพระองค์เป็นพระพุทธเจ้าก็จริงแหละแต่ถ้าว่าจะพ้นการนินทาอิจฉาริษยาหาได้ไหม เมื่อความอิจฉาริษยาเกิดขึ้นมาใดเจ้าต้องทำใจให้สบาย ทำจิตให้สงบ เพราะในที่สุดเจ้าก็จะมีความสุข ถ้าเขาจะสร้างความทุกข์ของเขาเป็นเรื่องของเขาลูกรักไม่ต้องห่วง นี่เป็นอันว่า ความอาลัยในชีวิตของท่านไม่มีบรรดาท่านพุทธบริษัท พวกอาตมาได้นั่งอยู่ด้วยกัน 4-5 คนในยามดึกสงัด ทั้งที่พวกเราไม่เคยน้ำตาไหลเพราะเรื่องอะไรเป็นสำคัญ เวลานั้นหลวงพ่อปานพูดอย่างคนไม่เจ็บ พูดอย่างคนไม่ป่วยใช้วาจาไพเราะเพราะพริ้งมาก มีผิวหน้าผ่องใสไม่ได้พูดคำนี้ พวกเราทั้งหมด ต่างคนต่างน้ำตาตกในบรรดาท่านพุทธบริษัท แต่การที่จะปล่อยให้น้ำตาไหลมานั้นมันไม่ใช่การอันสมควร ในเมื่อท่านพูดจบให้โอวาทแล้วท่านก็สั่งว่าทุกคนนอนได้ จงตั้งใจไว้เฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ และก็ก่อนจะจากไปท่านก็เตือนบอกว่าลิงดำลูกรัก เจ้าเป็นลูกพ่อมานาน เวลานี้จะปรารถนาโพธิญาณมีใจเด็ดเดี่ยวมาก แต่ถ้าว่าการที่จะได้บรรลุเป็นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าคงไม่ใช่วิสัยของเจ้า เพราะต่อไปไม่ไปไม่นานนักเจ้าจะเบื่อพระสงฆ์ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ที่มีความเมาในลาภยศสรรเสริญสุขไม่เคารพในพระธรรมวินัย ในตอนนั้นแหละท่านเจ้าอาจจะลาจากพุทธภูมิเสียก็ได้ ถ้าลาจากพุทธภูมิอะไรก็ตั้งใจปฏิบัติตามแบบสาวกภูมิ ซึ่งจะใช้เวลาไม่ถึง3 เดือนก็จะจบกิจพระพุทธศาสนา เวลานั้นมาถึงเจ้าเองยังไม่ต้องถามพ่อในเวลานี้ความจริงขณะนั้นตั้งใจนึกว่าจะถามท่านก็เลยตอบทันที ในเวลานี้จะทำงานเกี่ยวกับพุทธภูมิให้เต็มอัตราเต็มความสามารถ ถึงแม้ว่าเจ้าจะตัดพุทธภูมิในตอนหลังความตายของเจ้าก็ยังหลับลูกรัก เจ้าจะหลีกเข้าไปหาความตายยังไม่ได้ เจ้าจะหลีกเข้าป่าหนีคนก็ยังไม่ได้ต้องอยู่สงเคราะห์คนต่อไป อดทนต่อบรรดากับบรรดาพวกมิจฉาทิฏฐิทั้งหลายทั้งที่ครองผ้าเหลืองและก็นุ่งกางเกงนุ่งผ้าถุง แต่คนทั้งหลายเหล่านี้มีมากจงปล่อยเขาอย่าสนใจในเขา